เดี๋ยวนี้ก็ขายดีกันมากเลยปลั๊กไฟไม่เกินร้อยซื้อมาแล้วน่าใช้ไหมคลิปนี้มีคำตอบดูจบเข้าใจมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแบงค์ผมนะครับคลิปนี้ครับผมจะมาหาคำตอบว่าเฮ้ยปลั๊กพ่วงนะครับที่เขาขายกันดีๆตอนนี้ที่ราคาไม่เกินร้อยเนี่ยมันน่าใช้ไหมแต่ผมบอกก่อนเลยนะตรงนี้เลยแบบไม่ต้องแกะไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยว่าไม่ควรครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับอุปกรณ์ชาร์จเป็นส่วนสำคัญนะผมที่เราจะมาชาร์จมือถือ MacBook Notebook Android หรือจะชาร์จพัดลม <laughs> พัดลมไม่ต้องชาร์จแค่เสียบปลั๊กเฉยแต่ว่างี้ครับอย่างแรกที่ผมเห็นเลยก็คือปลั๊กตัวนี้ ไม่มีฟิวส์คือถ้าปลั๊กแล้วมันไม่มีฟิวส์เนี่ยครับเกิดช็อตเกิดอะไรขึ้นมามันไม่ตัดไฟนะผมนะครับจนสายไฟร้อนก็ยังไม่ตัดนะผมเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ผมเห็นก็คือไม่ควรใช้ อย่างที่สองที่ผมเห็นเลยก็คือนะครับผมปลั๊กไฟตัวเนี้ยผมเสียบปลั๊กอยู่นะผมจะหยิบให้ดูนี่ มันไม่มีครับผมขาที่3ก็คือนะครับเขาเรียกว่าขากาวหรือสายดินนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมว่าทุกคนเวลาเสียบหรือใช้งานอุปกรณ์ต่างๆแล้วเท้าเปล่าอยู่ในบ้านนะผมนะครับหรือตัวเปียกหรืออะไรก็ตามเวลาเราจับอุปกรณ์นะครับแล้วเกิดนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยจืดๆจืดๆบางทีดูดเบาบ้างดูดแรงบ้างพวกนี้ครับเป็นส่วนสำคัญก็คือสายดินนั่นเองถ้าที่บ้านทุกคนนะครับผมต่อสายดินไว้แล้วใช้ปลั๊กตัวนี้ แล้วทุกคนบอกเฮ้ยบ้านต่อสายดินแล้วนะแต่ว่าใช้ปลั๊กตัวนี้แล้วนะครับผมไฟยังรั่วอยู่แปลว่านะผมปลั๊กตัวนี้ไม่มีสายดินนะผมก็แปลว่าไม่น่าใช้นะสองส่วนแล้วนะก่อนที่ผมจะไปแกะพิสูจน์ผมจะชาร์จมือถือให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยไอ้ USB เนี่ยที่ทุกคนได้ใช้บ่อยๆเนี่ยมันเป็นยังไง เอาแบบสดๆเลยนะ คือหัวไม่โจมตีนะเพราะจริงๆแล้วอ่ะของถูกมันไม่จำเป็นที่ต้องไม่ดีเสมอไปบางทีของถูกแล้วมันดีมันก็มีนะผมแต่ว่าอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับงานหัวโดยตรงด้วยก็คือลูกค้าใช้แล้วหลายครั้งนะผมนะมือถือเสียบอกงี้เลยดีกว่านะเพราะฉะนั้นคนที่ขายอยู่นะหัวไม่ได้นะมีจุดประสงค์ไม่ดีแต่ว่าจุดประสงค์หัวคืออยากจะวิเคราะห์นั่นเอง อ่ะเบื้องต้นเลยหัวจะชาร์จนะครับมือถือให้ดูนะครับ <coughs> ขึ้นชาร์จไหม ชาร์จนะ เราจะให้ดูนะผมสาย TechLine ตัวนี้บอกเลยว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะผมไฟ กระแสชาร์จไม่ถึง5วัตต์เลยนะให้ดูชัดๆเลยแต่อย่างนี้ครับอะแดปเตอร์นะผมของiPhone เมื่อก่อนที่แถมกับเครื่องเลยนะตัวที่ชาร์จช้าที่สุดเลยก็คือนะครับเป็นอะแดปเตอร์5โวลต์1แอมป์นะครับตัวนั้นอ่ะได้ 5.5 วัตต์เพราะฉะนั้น USB ตัวนี้ช้าแน่นอนนะผมช้ากว่าอะแดปเตอร์ตัวนั้นนะที่ช้าอยู่แล้วตัวนี้โคตรช้าอันนี้คือหนึ่งที่แบบว่า ซื้อมามันก็ควรที่จะชาร์จแบบปกติสิแต่นี่คือต่ำกว่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นไม่ควรใช้อ่ะนี่คือ3อย่างไปแล้วนะมาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในตัวเนี้ยหัวจะแกะนะผมเดี๋ยวขอถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้เห็นหัวคลิปหน้า <laughs> ถ้าไม่ถอดปลั๊ก ตอนนี้นะครับก็ไขน็อตนะครับข้างหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็นะครับอย่างแรกคือจับจากวัสดุภายนอก มันคือแบบไม่มีความแข็งแรงเลย แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะผมนะครับ แต่ว่าทุกคนคิดดูว่าราคา 99 บาทที่นะผมนำเข้ามาขายกันได้เนี่ย ผมเชื่อว่านะครับนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนนะผมก็คือพี่จีนเรานี่เองนะที่ผลิตของถูกๆมาขาย แต่จริงๆการผลิตนะที่จีนไม่ใช่ว่ามีแต่ของถูกของดีๆก็มีนะผมตรงนี้ต้องนะให้ความเป็นกลาง แต่ว่านะผมซึ่ง ทุกคนคิดดูว่า 99 บาทมาขายแล้วได้อะแล้วพ่อค้าคนกลางอ่ะก็ต้องได้กำไรอีก แล้วต้นทุนของปลั๊กตัวนี้จริงๆกี่บาท แล้ว iPhone ของเราเนี่ยรุ่นถูกๆเลยไม่ต้องแพงเลยคือหมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาท ซ่อมทีมไม่คุ้มนะครับ ตรงนี้ก็เตือนไว้ก่อนอ่ะแกะมาปุ๊บเนี่ยครับพลาสติกตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะมี test ทดสอบนะท้ายคลิปด้วย ตรงนี้แกะมาปุ๊บจะเห็นข้างในของปลั๊กเลย อย่างแรกที่เห็นได้เลยก็คือนะสายดินที่ผมบอกเมื่อกี้คือไม่ได้ต่อไว้ ตัวนี้สายดินก็คือขาที่ 3 หรือขากาวนั่นเองนะครับขาที่ 3 สายไฟนะครับมีมา แต่ว่านะครับผมไม่ได้ต่อ โล่งๆเลย เพราะฉะนั้นเสียบไปก็เท่านั้นครับ ไม่ได้ลงดินครับผมลงตัว <laughs> ลงตัวเองนี่แหละคนเสียบนี่แหละนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่นะครับสำคัญก็คือที่ทุกคนชอบเอามาชาร์จมือถือมันเป็นยังไงบ้างล่ะไอตัวนี้มาวิเคราะห์กันหน่อย นะ ตัวนี้นะผมเห็นเลยว่ามี USB 2 พอร์ตเหมือนในอะแดปเตอร์เลย แล้วก็มีหม้อแปลงไฟนะผมจากไฟบ้านมาแปลงให้เป็นนะอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือ หรือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะผม 5 โวลต์นั่นเองนะผม 1 แอมป์แต่ว่าหม้อแปลงของเขาเนี่ย จะบอกให้ว่าตัวเนี้ย ให้ตายเถอะไม่เกิน 5 บาทนะผมบอกเลยว่าไม่เกิน 5 บาทหม้อแปลงตัวจี๊ดเดียวนะผมแล้วก็วงจรป้องกันไม่มีฟิวส์ไม่มีอะไรเลยครับ มาแปลงให้แบบว่าเอ้ยให้ทุกคนได้ชาร์จมือถือได้เท่านั้นเอง หรือว่าชาร์จอุปกรณ์ต่างๆที่รับไฟ USB ได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ไม่สมควรใช้นะแล้วก็นะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ทุกคนเห็นไหมสายไฟตัวเนี้ยเส้นมันเริ่มเทิมเลยใช่ไหม นี่ใหญ่แต่ใหญ่อย่างเดียวหลอกตานะครับผมข้างในครับ เส้นกระจึงหนึ่งตรงนี้มีส่วนสำคัญนะผมนะถ้าสมมุติอุปกรณ์อะไรช็อตขึ้นมานะ สายไฟตัวเนี้ยมันเล็กจัดเลย แล้วมันจะร้อนจัดด้วยนะผมมีสิทธิ์ที่จะขาดในได้ง่าย หรือว่านะครับมีสิทธิ์ที่จะ spark นะครับเกิดไฟไหม้ได้ง่ายด้วยนะครับถ้าไม่มีฟิวส์ตรงนี้ก็สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรใช้อีกนะ ก็ผ่านไปกับนะการวิเคราะห์หลาย ๆ อย่าง แต่สุดท้ายเลยนะผมสิ่งที่สำคัญ ถ้าทุกคนใช้ปลั๊กตัวนี้แล้วเราไม่อยู่บ้านเสียบพัดลมค้างไว้ผมเชื่อว่ามีหลายคนทำเสียบเครื่องกรองฟอกอากาศไว้ครับแล้วเกิดไฟมันลัดวงจรขึ้นมานะผมตัวนี้ไม่ตัดไฟนะไม่ตัดไฟแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เกิดความร้อน ความร้อนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ spark ปุ๊บไฟลุกนะผม นะผมจะ test ว่าไอ้พลาสติกตัวนี้ที่เขาผลิตมาเนี่ยมันติดไฟไหมนะแล้วมันจะลามไหมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปเดี๋ยวบอกกันนะ ทุกคนอย่าทำตามนะ ตรงนี้นะครับ นี่จุดเลย มา test กันว่าพลาสติกตัวเนี้ย มันมีความปลอดภัยไหม พระเจ้าดู ชัดๆนะครับ แล้วคิดดูถ้าเราไม่อยู่บ้านนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มันติดไฟนะครับ นี่ขนาดจุดแป๊บเดียวเองนะ นี่คือแป๊บเดียวจริงๆนะ อุ๊ย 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 โอ้ร้อน อย่าให้มันนานกว่านี้เลยครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับผมว่านะอุปกรณ์นะครับดีๆ มันก็ไม่แพงเดี๋ยวนี้อะแดปเตอร์ตัวหนึ่งนะผมที่ขายตามร้านสะดวกซื้อก็มีนะไม่แพงจริงๆ แล้วมีมอกมีมาตรฐาน ตัวนี้มันถูกเกินไปที่ทุกคนจะใช้โอเคปะแล้วทุกคนอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกก็บอกมาหน่อย แล้วทุกคนคิดว่าเฮ้ยหัวพูดเนี่ยเป็นความจริงไหมหรือมีคิดอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมบอกผมหน่อยว่าหกลืมพูดอะไรไปไหมนะผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG หวยแบงค์ไม่หยุดแน่นอนครับที่จะหาอะไรแปลกๆดีๆแบบนี้ข้อมูลตรงไปตรงมาอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูไว้เจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ